สวัสดีครับ อาจารย์พรพวิชชนนชัย วันนี้นะครับเราจะมาพบกัน ในหัวข้อเรื่องของ Unit หนึ่ง Introduction in Business English for Communication หรือการแนะนำเกี่ยวกับภาษาอังกฤษธุรกิจในด้านการสื่อสารนะครับ ซึ่งปัจจุบันภาษาอังกฤษมีความจำเป็นและมีความสำคัญอย่างมากเลยในเรื่องของการสื่อสาร เพราะว่าเราต้องใช้ในการสื่อสารด้านการติดต่อค้าขาย การติดต่อเกี่ยวกับต่างประเทศ และก็การศึกษานะฮะซึ่งใน Unit หนึ่ง ของเราเนี่ยนะฮะก็จะเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ภาษาอังกฤษ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทักทาย การตั้งคำถาม หรือการใช้ภาษาอังกฤษในสถานการณ์ต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อขายโดยตรงจากทางร้านค้า การซื้อขายจากออนไลน์ หรือการ ใช้โทรศัพท์วิดีโอคอลและที่สำคัญนะฮะภาษาอังกฤษในบทที่ หนึ่ง นี้จะเป็นหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการติดต่อ การนัดหมาย หรือการ cancel การนัดหมาย การรับโทรศัพท์ การติดต่อ ไม่ว่าจะเป็นการคุยวิดีโอทางออนไลน์ก็ตาม หรือการติดต่อทางด้านของ e-commerce หรือการออนไลน์ หรือ โซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆนะฮะซึ่งในหัวข้อบทที่หนึ่งเนี่ยนะฮะก็จะมีความสำคัญ จะเริ่มตั้งแต่การทักทายการตั้งคำถาม หรือการใช้วลีต่างๆ ในสถานการณ์ต่างๆนะคะพร้อมแล้วหรือยังถ้าพร้อมแล้วเรามาดูในบทต่อไปเลยเลยครับ นะฮะในการสื่อสารนะฮะเราจะมีด้วยกันอยู่ สอง รูปแบบด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารทั้งทางด้านเป็นทางการและก็ไม่เป็นทางการนะฮะไม่ว่าจะเป็นการทักทายหรือการตอบคำถามต่างๆนะฮะส่วนในเรื่องของการทักทายนั้นนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะเรื่องของการทักทายแบบเป็นทางการโดยเฉพาะในเรื่องของการสื่อสารธุรกิจเนี่ยนะฮะจำเป็นอย่างมากที่คุณจะต้องใช้ภาษาที่มันไพเราะ สวยงามนะฮะและก็เป็นทางการหรือที่สำคัญเป็นที่ยอมรับของทั่วโลกนะฮะอย่างแรกเลยนะฮะการทักทายแบบเป็นทางการนะฮะเราจะใช้เป็นแบบ formal greeting นะฮะตั้งแต่การใช้ hello good morning good evening good afternoon it's nice to meet you it's pleasure to meet you นะฮะประมาณนี้นะฮะซึ่งเป็นเนื้อหาที่ใช้ในการทักทายนะครับหัวข้อต่อมานะฮะก็จะเป็นเรื่องของการแนะนำตัวนะฮะการแนะนำตัวจำเป็นอย่างมาก เพราะว่าโลกธุรกิจเนี่ยนะฮะการแนะนำตัวเองเป็นสิ่งที่จำเป็นมาก โดยเฉพาะการบอกตัวเองหรือการแนะนำบุคคลอื่นนะครับถ้าเราแนะนำตัวเองอาจจะใช้คำว่า my name is นะฮะถ้าทั่วไปก็จะ ใช้ I am นะฮะแต่นี่ในฐานะที่นี้นะฮะเราจะใช้คำว่า my name is เช่น my name is Mike นะฮะ or this is Jenny นะฮะเป็นการแนะนำคนอื่น ในขณะเดียวกันที่เราแนะนำเนี่ยเราต้องผายมือด้วยนะฮะเราจะไม่ใช้การชี้นะฮะจะต้องใช้การในการผายมือนะฮะเพื่อเป็นการบอกว่าโอเค เป็นการ polite introducing นั่นเองนะครับ ต่อมานะฮะเมื่อกี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการ ทักทายใช่ไหมฮะโอเค ต่อไปเป็นการตั้งคำถามบ้างนะฮะเวลาเราตั้งคำถามในเวลาที่เราต้องการถามต่างๆเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นถามเรื่องทั่วไป ถามเรื่องความเป็นอยู่ของเขานะฮะถามเรื่องต่างๆนะฮะว่าเขาสุขสบายดีไหมเนี่ยนะฮะเราสามารถใช้คำถามเหล่านี้ได้นะฮะเช่น how are you how are you doing how have you been how is going and how are things ซึ่งในการตั้งคำถามเนี่ยนะฮะเป็นคำถามที่เกี่ยวกับเรื่องของคุณสบายดีไหมคุณเป็นยังไงบ้างนะฮะ เมื่อสักครู่เป็นการตั้งคำถามที่เกี่ยวข้องกับการถามว่าคุณสุขสบายดีไหม คุณมีความสุขดีไหมนะฮะ เป็นการถามเรื่องทั่วไปกับสุขภาพทั่วไปนะฮะ ทีนี้เป็นการตอบคำถามเกี่ยวกับคำถามเมื่อกี้นะฮะ ซึ่งคำถามเนี่ยนะฮะเป็นการถาม how are you how have you been ต่างๆ ในการตอบเราไม่จำเป็นต้องตอบว่า I'm fine นะฮะ ซึ่ง I'm fine เนี่ยเป็นคำตอบที่ทั่วไปจะพูดกันนะฮะ เราสามารถตอบ I'm pretty good ค่อนข้างจะสบายดี I'm great นะฮะ I'm doing well หรือเราใช้คำว่า not so bad ก็ได้นะฮะ ซึ่งในการใช้ภาษาอังกฤษนะฮะทางด้านธุรกิจเนี่ยนะฮะเราสามารถใช้คำพูดที่มันหลากหลาย ไม่จำเป็นต้องเป็น pattern เดิมๆได้นะฮะ ในเนื้อหาของเรานะฮะเราก็จะมีตัวอย่างนะฮะในการสื่อสารในสถานการณ์ต่างๆนะฮะซึ่งอยากให้ผู้เรียนเนี่ยนะฮะลองไปศึกษาค้นคว้าและฝึกสนทนาตามนะฮะเพื่อเป็นการเพิ่มพูนทักษะในการพูดภาษาอังกฤษนะครับเพราะว่าของเราเนี่ยจะมีสถานการณ์ต่างๆ ค่อนข้างที่จะหลากหลาย เพื่อให้ผู้เรียนได้ฝึก และก็ได้ปรับเปลี่ยนประโยคต่างๆนะฮะให้ได้มีความคล่องแคล่วมากยิ่งฝึกฝนบ่อยๆแล้วเราจะเก่งเองนะครับ หัวข้อต่อมานะฮะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องของ making an appointment นะฮะเป็นหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการติดต่อนัดหมายนะฮะเพราะในด้านธุรกิจเนี่ยนะฮะคุณต้องมีการติดต่อนัดหมาย หรือประสานงานการนัดหมายไว้ล่วงหน้า ซึ่งมีความจำเป็นอย่างมากนะฮะในเรื่องการติดต่อ เพราะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องของวันเวลาสถานที่ในการติดต่อนัดหมายนะครับซึ่งในการตั้งคำถามเนี่ยเราสามารถตั้งคำถามง่าย ๆเลยนะฮะเช่น Are you available on the seventeenth นะฮะคุณว่างไหมช่วงวันที่ สิบเจ็ด เนี่ยนะฮะ Can we meet you on sixteenth นะฮะเราสามารถเจอกันได้ไหมในวันที่ สิบหก เนี่ยนะครับซึ่งเป็นตัวอย่างคร่าวๆนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการนัดหมาย ต่อไปก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการตอบคำถามนะฮะถ้าเขาถามเกี่ยวกับ are you can you แน่นอนคำตอบจะต้องเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ yes หรือ no นะฮะถ้าคุณตอบไปว่า yes เราสามารถตอบได้ว่า yes I'm available on seventeenth หรือ yes it's fine เราสามารถใช้คำตอบสั้นๆเหล่านี้ได้นะครับ แต่ถ้าเราไม่ว่าง เราอาจสามารถบอกว่า I'm sorry I'm not available on the sixteenth ไม่ว่างเลยอ่ะ วันที่ สิบหก เนี่ยเป็นวันอื่นได้เปล่า ประมาณนี้นั่นเองนะครับ เมื่อสักครู่นะครับเป็นการติดต่อในเรื่องของการนัดหมาย เอ๊ะแต่ถ้าเราไม่ว่างเนี่ยเราสามารถที่จะ cancel เขาเนี่ยนะฮะหรือยกเลิกการนัดหมายได้นะฮะหัวข้อต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ canceling an appointment เป็นการยกเลิกการนัดหมายนะฮะซึ่งการติดต่อในเรื่องของการนัดหมายแน่นอนว่าวันเวลานั้นเราอาจจะไม่ว่างนะฮะหรือเราอาจจะมีธุระอย่างอื่นมาแทรกอยู่เนี่ยนะฮะเราสามารถใช้คำพูดต่างๆได้ เช่น I'm afraid that I have to cancel our meeting on the seventeenth ในวันที่ สิบเจ็ด เนี่ยเราไม่ว่าง เราสามารถ เลื่อนวันประชุมได้ไหม Maybe it's on next next week, next month นะฮะแต่ก็จะดูยาวไปเนาะจริงๆก็จะเป็นโอเคถ้าวันที่ สิบเจ็ด คุณไม่ว่างอาจจะเป็นวันที่ สิบแปด ตอนเช้าประมาณนี้ได้นะฮะเราสามารถใช้คำพูดเหล่านี้ได้นะครับ ในเนื้อหาเหล่านี้นะครับก็จะมีบทสนทนาตัวอย่างบทสนทนาในสถานการณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบทสนทนาเกี่ยวกับเรื่องของการติดต่อนัดหมาย หรือการยกเลิกการนัดหมายของเรานะฮะจะมีหลากหลายสถานการณ์นะฮะซึ่งในบทเนื้อหาเหล่านี้เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนวันเวลาสถานที่นะครับหรือสามารถใช้บริบทต่างๆ ซึ่งในเนื้อหานี้จะมี useful expression ในสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างหลากหลายเลยทีเดียว การติดต่อทางด้านธุรกิจแน่นอนว่าจะต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องของการซื้อขายนะฮะในเรื่องของการซื้อขายก็จะเป็นภาษาอังกฤษสำหรับการซื้อและการขาย ไม่ว่าจะเป็นในห้างสรรพสินค้าในเรื่องของการออนไลน์ หรือในการติดต่อในเรื่องของโซเชียลเน็ตเวิร์กนะฮะหรือการใช้แอปพลิเคชันต่างๆ ในการซื้อขาย การใช้ภาษาอังกฤษก็จะมีความจำเป็นและสำคัญมากๆนะฮะโอเค ในเรื่องนี้นะฮะก็จะเป็น English for Sale the Shopping Phrases ก็จะเป็นเรื่องของทั้งวลีทั้งประโยคนะฮะทั้งตัวอย่าง conversation นะฮะในสถานการณ์ที่เราไปซื้อของนะฮะในการไปซื้อขายต่างๆนะฮะซึ่งจะเป็นประโยชน์สำหรับพวกเราอย่างมากเลย ไม่รู้ว่าเราเนี่ยจะเริ่มต้นยังไงนะฮะหรือสำหรับนักขายใหม่ๆเนี่ยนะฮะเราจะต้องสามารถใช้คำได้อย่างหลากหลายนะฮะซึ่งในเนื้อหาเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการซื้อขาย เช่น เวลาลูกค้าเข้ามาในร้านเนี่ยนะฮะเราต้องกล่าวทักทายก่อนเลย เช่น Good morning, may I help you? สวัสดีค่ะ May I assist you? Good morning, can I help you? หรือเราสามารถใช้อีกคำหลากหลายนะฮะไม่ว่าจะเป็น Do you want any help? Would you like any help? uh, Do you need any help? จะเป็นคำถามว่ามีอะไรให้ทางเราได้รับใช้หรือช่วยเหลือไหมโอเค เวลามีลูกค้านะฮะเข้ามาที่ร้านของเราเนี่ยนะฮะหรือในการไปซื้อของเนี่ยนะฮะเวลาเราตอบเราจะถ้าเขาถามขึ้นต้นด้วย are you หรือ can I นะฮะเราต้องตอบเป็น yes หรือ no เช่น yes please ได้ค่ะเรียนเชิญเลยค่ะ ดีเลยค่ะนะฮะ yes I love to เพราะบางครั้งเวลาเราไปซื้อของเนี่ยนะฮะตามห้างสรรพสินค้าต่างๆ จะมีพนักงานคอยให้ความช่วยเหลือ มันก็จะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างลำบากในการหาของที่เราต้องการนะฮะดังนั้นเวลาเขาถามเนี่ย can I help you เราสามารถตอบว่า yes please, I want to find something. I want to find um, about the body lotion ต้องการอยากได้ body lotion น่ะอ่าโอเค มันอยู่โซนไหนอยู่ตรงไหน เราสามารถใช้คำถามเหล่านี้ต่างๆได้นะครับ เพราะว่าในเนื้อหาเหล่านี้ก็จะมีประโยคตัวอย่างในการใช้ในการสื่อสารไม่ว่าจะเป็น phrases หรือวลีต่างๆนะฮะซึ่งเป็นประโยชน์ต่อผู้เรียนเป็นอย่างมากนะครับ หวังว่าบทเรียนหรือเนื้อหา ที่เราจะได้เรียนในครั้งนี้เนี่ยนะฮะจะมีประโยชน์สำหรับผู้เรียนไม่ว่าจะเป็น beginners intermediate หรือ advanced นะฮะสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในสถานการณ์ชีวิตประจำวันของเราได้ หวังว่าใน Unit one Introductions in Business English for Communication จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้เรียนทุกท่าน ภาษาอังกฤษไม่ได้ยาก ถ้าเราก้าวย่างออกมาจากความกลัว หวังว่าเราจะได้พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ